สวัสดีครับ พบกับช่องครูหมงชีวิตสำมะหาอันใดนะครับ พบกันใน EP ที่ 2 นะครับสำหรับทุกๆวันนะครับ วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายของเรา ก็จะมีครูทำหน้าที่ครูนิเทศนะครับ ซึ่งทุกท่านผ่านการอบรมการเป็นครูนิเทศในสถานประกอบการหลักสูตร 21 ชั่วโมงของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในทุกๆวันนะครับ เราก็จะเดินทางไปนิเทศกำกับติดตามการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในสถานประกอบการนะครับ วันนี้ EP ที่ 2 นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะไปติดตามการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งอยู่ในสถานประกอบการนะฮะว่ามีสมรรถนะเป็นไปตามหลักสูตรกำหนดหรือไม่ การฝึกงานเป็นไปตามแผนการฝึกที่ได้ทำร่วมกันกับสถานประกอบการหรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันนะครับไปเลย ซึ่งวิไลก็จะจัดรถของสถานศึกษานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณครูในการไปนิเทศนักเรียนนักศึกษาในสถานประกอบการนะครับ เดี๋ยวนี้ไปติดตามใน EP ที่ 2 ครับ กับช่องครูหมงชีวิตสมหาใดครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับที่บริษัททวิตเอนจิเนียริ่งนะครับนะมาพบกับนักเรียนนักศึกษาของเราที่ฝึกงานอยู่ในสถานประกอบการแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นโรงกลึงขนาดใหญ่นะครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมังกรสำนึกวงศ์
ประกรณ์นะครับ
ครับ
ครับผมอยู่ชั้นปีไหนแล้วครับ
อยู่ชั้นปีปวช 3/1สาขาซ่อมบำรุงครับ
ปวช 3/1 สาขาวิชาชีพช่างซ่อมบำรุงครับตอนนี้ประกรณ์ กำลังขึ้นงานนะครับชิ้นงานกัดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ประกรณ์หยิบแบบมาให้อธิบายให้ พวกเราได้ดูหน่อยนะครับว่า เมื่อเขามาฝึกงานในสถานประกอบการแล้วนะครับ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการอ่านแบบ นะครับ เครื่องมือกลนะครับนะซึ่งเขากำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับ เดี๋ยวกล้องซูมมาใกล้ๆนะครับนะ โอเคตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ชิ้นงานเป็นยังไงครับตัวนี้
ความกว้างชิ้นงานคือ100 มิลครับ
ครับ
ความยาวของชิ้นงานคือ137 มิลครับ
ครับผม
และตรงนี้ ปาดลงไป 3 มิลครับ ความหนามันคือ
ครับผม
8.5 มิลครับ
ครับผม ในงานตรงนี้มีตรงไหนที่จะต้อง
ส่วน
ดูเป็นพิเศษไหมครับ มีข้อกำหนดเป็นพิเศษบ้างไหม
ตอนนี้ครับ 10 มิลครับ แล้วก็ปาด ลงไป 3 ครับ
ครับผม
ไม่พลาดครับ
ครับผม นี่คืองานที่เรากำลังทำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววางแบบงานแล้วดูงานที่เรากำลังทำด้านนี้เลยครับ เอ๊ะเรากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำร่องชิ้นงานอยู่ครับ
ครับผม
ทำร่องชิ้นงานใส่4 มิล
14 มิลนะครับ อันนี้กำลังใช้เครื่อง milling อยู่ โอเคนะครับเรื่องของเครื่องมือวัดเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับเครื่องมือวัด เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับไหนลองเอามาทดลอง อ่านดูหน่อยครับนะเดี๋ยวเราจะ ทดสอบนะครับเครื่องมือวัดดูแล้วว่าเมื่อมาอยู่ในฐานประกอบการสามารถที่อ่านค่า เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ 0.05 ตัวนี้นะครับได้ไหมนะครับ เรามาดูกัน แอบเลื่อนละเดี๋ยวให้เด็กลองอ่านดูครับ
9.5
49.5 นะครับ อ่านมาแล้วเรามาซูมดูใกล้ๆนะครับ 49.50 นะครับโอ้ ยอดเยี่ยมครับ รู้สึกยังไงบ้างในการออกมาฝึกงานรู้สึกยังไงบ้าง สนุก ได้ประสบการณ์นะครับนะ รู้สึกภูมิใจกับการเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีที่เทคนิคบ้านค่ายไหมครับ โอเคนะครับยอดเยี่ยมเลยนะถ้าอาชีวะสร้างชาติไป โอเค
สวัสดีครับผมชื่อนายชัยชวัฒน์อนันต์ศรีครับอยู่สาขางานเครื่องมือกลและซ่อมบำรุงครับ อยู่ทำงานอยู่ที่ บริษัททวิตแอดวานซ์จำกัดครับ
ครับ ขณะนี้นักเรียนนักศึกษากำลัง ปฏิบัติงานอะไรอยู่ครับ
เอ่อ ฟ้าไล่องศา
ครับผมนักเรียนนักศึกษาสาธิต
ลองดูครับ นี่เราว่ากี่องศาในการวัด
15 องศา
15 องศานะ วัดเอามาทำอะไร เอาไหม
ไม่ทราบครับเขา
ได้จากตามแบบโรงงานมา อ๋อ เราทำอย่างนี้บ่อยไหมมีตัวอื่นอีกไหม
ไม่บ่อย
อ๋อนานๆทีเนาะ
ใช่ครับ
ในการวัด แล้วการทำงานเราเจอปัญหาอะไรไหมในการทำงาน
ไม่ค่อยเจอ
ถ้ามีเราบอกที่ว่าเราจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดเจอปัญหา
ก็
แก้ไขไม่ทัน
ไม่ผักหรือว่าถ้าเปลี่ยนเป็นมีดก็รับเป็นมีดใหม่
แต่ยังไม่เดิม
ใช่ครับ
ก็ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ
นี่ทำคลิปที่เท่าไหร่แล้วคลิปแรก
เป็นที่3ที่4แล้วครับ
ตั้งแต่เช้า เออ ได้อยู่
ครับและนี่ก็คือแบบงานนะครับที่นักเรียนนักศึกษากำลังปฏิบัติอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนนักศึกษานั้น อธิบายนะครับแบบงานที่นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัตินะครับ
แบบงานที่นี้ครับ มีความโต จุด87จึงต่อให้ได้ 87 ครับ แล้วก็คว้ารูในไล่องศาให้ได้ 67 องศา 67 ครับ ตั้ง มุมองศาให้ได้ 15 องศาครับ
ครับผมนั่นคือแบบงานที่นักศึกษากำลังปฏิบัตินะครับ นักศึกษารู้สึกยังไงกับการที่ได้มาเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีที่เทคนิคบ้านค่ายครับ
ก็รู้สึกว่าสนุกครับ มีงานทำแล้วก็ได้รายได้ครับ
ครับมีความสุขได้ปฏิบัติงานจริงมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ
ครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
ครับผมคิดว่าการออกมาฝึกงานทำให้เรามีทักษะในการปฏิบัติงานและมีความรู้ตรงกับสมรรถนะของสาขาวิชาที่เราเรียนไหมครับ
มีครับ
ได้ทักษะเยอะไหมครับลูก
ได้เยอะครับ
ได้เยอะนะครับโอเคขอบคุณครับ ครับขณะนี้เราอยู่ที่บริษัท PK Tool นะครับเราก็มาติดตามการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษานะครับเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนักศึกษาของเราที่ฝึกงานอยู่ที่บริษัท PK Tool ได้แนะนำตัวหน่อยครับว่าตอนนี้ เขาได้ฝึกงานเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรอยู่ในขณะนี้นะอ้าว
ครับผมนายณัฐวุฒิพุทธพิมพ์ครับอยู่สาขาช่างกลโรงงานครับ
สวัสดีครับผมนายศักดาวุฒิตาวุฒิครับอยู่ช่างกลโรงงานครับ
ครับผมขณะนี้นักเรียนนักศึกษากำลัง ฝึกงานทำอะไรอยู่ครับในตอนนี้
เจาะ CNC ครับ เจาะอยู่
เป็นงาน CNC เจาะรูนะครับครับผมนักศึกษาสามารถสาธิต ขั้นตอนการปฏิบัติงานให้ครูดูได้ไหมครับ อันนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ล็อกครับล็อกแผ่น
จับยึดชิ้นงานนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับหลังจากขั้นตอนนี้ก็ จะได้เครื่องทำงานถูกต้องไหมครับ ครับผมแล้วเมื่อเราทำงานในส่วนหน้างานตรงนี้เสร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อครับ
เอาออก
ครับผม จากนั้นเป็นขั้นตอนอะไรต่อครับ
เชียร์ครับ
เจียนะครับ ครับทั้งสองคนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี คิดว่าการเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีทำให้เรามีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ทักษะได้เรียนรู้ครับ ได้ทำให้ดู
ได้ทักษะ ได้ปฏิบัติงานจริงไหมครับเมื่อเรามาอยู่ในสถานประกอบการ
ได้ครับ
ได้ครับมีความภูมิใจในการเรียนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ